สามสิบถูกไหมสามสิบก็แสดงว่าห้าไร่มันก็ไม่พอดิมันต้องเป็นสี่ครั้งแล้ว ร้อยหนึ่งก็ไม่พอดิ
ก็มันมันยังไงนะครับ เราจะไม่ ไม่อยู่ที่เส้นการบินด้วยครับ ผมจะไม่เติมเต็ม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วพี่
พอพอ
อันนี้เกินเกินต้องถอยนะ
พอแล้วพอแล้ว เกิน
เดี๋ยวกัน
ถอยเกินครึ่งนิดนึง
พอพอพอ
โอเคโอเค
ปิดฝาเลย ฝาเลย
โอเคปิดเลยครับกันล้น
ผมจะเอาตัวนี้เป็นหลัก เราผสมร้อยสิบ ร้อยสิบ แล้วก็เผื่อต้นไม้ท้ายนาด้วย มันมีต้นไม้ครับ
อ่ะร้อยสิบได้กี่ไร่เติมเลยดิพี่พี่เติมเลยดิ
เติมเลย
ร้อยสิบนี่
ร้อยสิบได้ยี่สิบสองไร่ครับ
ตัวนี้อยู
มันต้องร้อยสิบก่ว่าเพราะว่าผมจะต้องเก็บ
อยู่อยู่สัพยาเหรอ
ตามราคาต้นไม้ครับ
ครับผมแต่เขตอ่าสัพยานมโคครับ
ผสมน้ำเลย
ลมโพ
เขาแก้วอะไรเงี้ยครับ
เขาแก้วชัยนาท
ตำบล อ๋อครับผมใช่ครับผม
โอเควันนี้อยู่ที่พิกัดอยู่ที่ชัยนาทนะทำนากัน
เอาแฝงมา
รอบเลย
ครับผม
ขับมาตั้งแต่ถนนใหญ่โอ้โห
แถวนี้แถวทุ่งนาเลยครับผม
ทุ่งนาจริงๆนะ ภาคกลางอยู่ชัยนาทวันนี้
เทเลยเนี่ยแฝงล่างเขาแล้วแฝงที่สองมา
วันนี้พี่เขาตัดสินใจใช้เกษตรกรรุ่นใหม่
ร้อยกว่าแล้ว
ใจกล้าแกร่งจะใช้โดรน กับ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง
เอาแฝงมา
หกใบพัด อ้าวคุณยุทธ อ้าววันนี้คุณยุทธมาบุกชัยนาทเองเลย นะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับน้องน้องเขาให้น้ำ
คุณยุทธมา ได้ไม่เป็นไรน้องดื่มเลยผมผม ไม่รบกวนฮะ
ขอบคุณครับ
โอเคนะมาดู เบื้องหลัง เบื้องเบื้องหน้าและเบื้องหลังการถ่ายทำเราจะติดตามผลงานจริงๆนะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ เกษตรกร ชาวนา เจ้าของนา ตัดสินใจที่จะใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง งานดีมีคุณภาพ ของ ประเทศไทย นะคิดค้นโดย นักวิจัย คิดค้นตัวนี้มางาน อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง สารเสริมเพิ่มผลผลิต นะครับ โอเค
จบแล้วไม่เป็นไร
ได้ ก็เป็นอีก วันหนึ่ง นะมายืนรับแดดตากแดดอยู่ แต่ก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ลงพื้นที่แล้วเดี๋ยวผมจะขออนุญาตติดตามผลงานไปเรื่อยๆเนาะ
ครับผม
อันนี้เริ่มเริ่มฉีด ครั้งแรกครั้งแรก ข้าวได้ประมาณสิบกว่าวันสิบสี่ สิบห้าวันละเดี๋ยวเราก็จะติดตามเหมือนเดิมอ่ะหน้าที่ของผมก็จะดู ก่อนและหลังใช้ไปเรื่อยๆจนเก็บเกี่ยวหลังจากนั้นผมก็จะมาถามว่าเออ ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็ข้าวขายได้ราคาดีไหมข้าวคุณภาพไหมเออแล้วลดต้นทุนลงเท่าไหร่ได้ข้าวเท่าไหร่แค่นั้นเป็นการเก็บข้อมูลกันจริงๆทุกครั้งที่ผมทำนะครับ
ครับผม อ๋อ
ฮะ
อ๋อตัวนี้มีธาตุทั้งธาตุอาหารเสริมอาหารรองแบบว่าหลัก
ใช่สิบเก้าชนิดอยู่ในนี้แล้วนะบางคนอาจจะ คิด หลายคนนะเอ๊ะ มีขวด ผลิตภัณฑ์แบบเดียวเหรอไม่ไม่ต้องผสมยาจับใบไม่ต้องผสมนู่นนี่นั่นเหรอตัวเรน้ำใสๆมันจะได้ผลเหรออ๋อ <laughs> ให้ลืมลืมตัวนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่ต้นพืชต้นข้าววันสุดท้ายเราไม่โชว์ว่าโอ้ใช้แล้วเขียวนู่นเราไม่โชว์ความเขียวนะ
อ๋อเราดูผลผลิต
เออเราดูวันสุดท้ายที่จะได้ตังค์
ครับผม
<laughs> นะ
<laughs>
ไอ้ความเขียวไม่ได้ตังค์ <laughs> อย่าไปหลงทาง ความเขียวมากๆอาจจะเป็นเขียวเคมีเสียตังค์
ลมก่อนเนี่ยลมลม
ลมแรงน้ำได้
ลมไม่น่า ลมแรง
โอเคครับเดี๋ยวติดตามกันถ้า เพื่อนๆท่านใดสนใจ จะทำ เกษตร ไม่ว่าจะปลูกพืชอะไรนะ ก็แนะนำเลย โทรเข้ามาเบอร์โทรผมคุณประพันธ์ศูนย์ หก ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สองโทรมาปรึกษาหารือกันก็จะได้อะไรดีๆ นะในชีวิต แล้วก็ต่อต่อไปทำการเกษตรก็ก็ไม่พลาด
ละลาย
นะครับแล้วก็สุขภาพก็แข็งแรงสะอาดปลอดภัยเป็นเป็น เทคโนโลยีรุ่นใหม่จริงๆอ่ะการการผลิตออกมาแบบสะอาด พาสเจอร์ไรซ์อะไรเรียบร้อยแล้ว นะไม่มี จุลินทรีย์ก่อโรค โอเคเดี๋ยวโดรนกำลังจะขึ้นบินแล้วนะโดรนจะขึ้นบินแล้ว ได้ครับบายก่อนครับ
รัศมีละอองยา
เครื่องตัวนี้นะ
ครับผม
อ๋อมันจะปลิวไปได้ใกล้เคียงบวกลบ เจ็ดแปด เมตร
เราแต่เราบินไม่ถึงครับผมบินไม่เคยเลยนี่ผมบินแค่อยู่ที่ห้าเมตร
ตรงนี้เป็นช่วงรอบแรกนะตัดขอบเนาะ
ครับผม
ตัดขอบสร้างเอาระบบ ให้เครื่อง นะแบบนี้ก็ดี ข้าวก็ไม่เสียหายด้วยแล้วก็เรื่องของการทำงานค่อนข้างสะดวก นะถ้าเป็นโบราณก็ต้อง เดินฉีดเดินหว่านเดินอะไรก็อาจจะมีการเสียหายได้ในในแปลงนาไม่มากก็น้อย นะ
อันนี้ก็เป็นใช้ผ่านแบตเตอรี่ ใช้ได้นานไหม
ก็ หนึ่งเที่ยวบินต่อหนึ่งลูกอะครับ ถ้าเราใส่เต็มนะครับ
เอาน้ำเนี่ย
นี่ตัวบังคับก็อยู่ตัวนี้
ไปถึงบ้านก็คือชาร์จ
ชาร์จไฟบ้านไม่ได้ครับ
อืม
ต้องปั่นตลอด
เครื่องปั่นโดยเฉพาะนี่ไงเครื่องอุปกรณ์เขา
มันกินไฟ สามสิบกว่าแอมป์อะครับ
อยู่บนรถอะ
ไฟบ้านมันไม่ถึง
อยู่บนรถเครื่องปั่น
ไฟบ้านมันไม่ถึงสามสิบแอมป์
อันนี้ถ้าเป็นแบตแบบรถไฟฟ้าที่เขาโฆษณาอยู่ออกมาใช้กันได้ไหมในอนาคต
ไม่รู้เลยครับต้องขับ
อ่าโดรนตัวนี้บรรจุ สามสิบลิตรค่อนข้างตัวใหญ่นะ น้องเจ้าของบอกว่าเพิ่งถอยมาใหม่เป็นรุ่นใหม่หกใบพัด ราคา ตัวด้วยแล้วก็อุปกรณ์เสริมทั้งชุดเลยก็ตกหกแสนบาท ทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ก็เป็นความรู้ ถ้าบรรจุ เล็กกว่านี้ก็ราคาก็ย่อมลงมาหน่อยเพื่อนๆที่กำลังสนใจก็เป็นแนวทางตัวนี้ชุดใหญ่พร้อมอุปกรณ์หกแสนบาทบรรจุ สามสิบลิตร การทำงานก็ได้เยอะ นานอยู่ ถ้าทั่วๆไปก็ตัวละ
ศูนย์ เอ็ม เจ จี นะครับ
ต่ำกว่านี้
เรียรังสิต
อันนี้เริ่ม
ผสมน้ำยา
ใส่น้ำที่เราผสมกับ อาร์ ดี ไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อโอเค นะครับ
สะดวกสบายกันเยอะเลยเนาะใช้อย่างเงี้ยนะ
นะสะดวกสะดวกมากเลยแล้วก็ได้ผลได้เคลียร์ละเอียด
หิ้วบัวไม่ไหวแล้วทั้งวันโอ้โหแล้วสองบัว
ไม่ต้องใช้เหรอ ใช้บัวแล้วไง
ไม่ใช้แล้ว
ใช้บัวแล้วโอ้ยนี่สบาย
ใช้ปั๊มเลย
อ๋อมันต่อกับไฟในนี่ได้เลยใช่ไหมเนาะ
พอแล้ว
เห็นไหม พี่ๆเขาบอกว่าสบายกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหม แต่ก่อนจะจะผสมกว่าจะฉีดอะไรทีลำบาก อ้าว โอเค เริ่มแล้วพี่เสื้อแดงบังคับอยู่ มาละ มาแล้ว จับแนวนะเขาจะจับแนวไปละ อ่าตั้งตรง เห็นไหมครับเขาก็จะไปตามลายที่เขา บันทึกไว้ตั้งแต่แรกนะเขาจะตีขอบก่อน ไปกลับไปกลับอย่างนี้ นะฮะ ก็สะดวกดี โอเคนะวันนี้ผมอยู่ที่ ชัยนาท อยู่ที่ชัยนาทถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปตัวนี้วันนี้ผมก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ลงพื้นที่แล้วก็มีความ ภูมิใจ ยินดีกับ เพื่อนๆเกษตรที่ตัดสินใจ ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง เป็นโปรตีนผึ้งนะงานสะอาดงานดีๆจากงานวิจัยของคนไทยทำมาเพื่อเอ่อ เกษตรกร ทุกภาคส่วนพืชไร่พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับ นาข้าวไปถึงสัตว์น้ำอะไรต่างๆ ก็แตกต่างกันที่อัตราและวิธีการใช้ แปลงนี้ปลูกกขสี่หนึ่งนะวันนี้ผมถ่ายไว้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนหลังสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับอยู่ที่ จังหวัดชัยนาท โอเคเดี๋ยวก็จะผมก็จะ ทำหน้าที่ของผมเหมือนเดิมติดตาม ปรึกษาหารือกันแล้วก็ ส่งเสริมเขาไปจนเก็บเกี่ยวเลยแล้วก็มาสรุปอีกทีว่าใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง มีประโยชน์อย่างไรได้ผลเป็นอย่างไรบ้างประหยัดลงเท่าไหร่ผลผลิตเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ นะครับ ก็โอเค โทรมาศูนย์หกห้า สองหนึ่งสาม สองหนึ่งหนึ่งสอง ผมคุณประพันธ์นะคุณประพันธ์โทรมาได้ โอเคมีโอกาสพบกันนะขอบคุณมากครับจากใจ ยินดี
จริงๆแต่มันจะ เครื่องปั่น เครื่องปั่นปูนถ้าพี่ยาวจะไปเหมามา พวกผมทำไว้ น้ำมัน ถึงไปหาเพื่อน แต่ราคา
โอเคครับ bye ผม bye ด้วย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 แล้วมีโอกาสพบกัน ครับ ยินดีจากใจ สุขกายสบายใจกำไรเต็มท้องนา
เขาแล้ว
<laughs> โอเค
เขาบินโดรนนี่แหละแล้วเขาก็
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร อยู่ดีกินดี